สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนภัสเรืองสิริครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิตาสาโรจน์ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสีขาวในโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนวัดเปร็งราษฎร์บำรุงศรีวรพินิจวิทยาคารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านเข้าเยี่ยมชมห้องเรียนสีขาวในโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนวัดเปร็งราษฎร์บำรุงศรีวรพินิจวิทยาคารขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านเข้าเยี่ยมชมห้องเรียนสีขาวในโครงการสถานศึกษาสีขาวของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านเข้าเยี่ยมชมห้องเรียนสีขาวในโครงการสถานศึกษาสีขาวของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสองครับขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านเข้าเยี่ยมชมห้องเรียนสีขาวในโครงการสถานศึกษาสีขาวของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่าน เข้าเยี่ยมชมห้องเรียนสีขาวในโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านเข้าเยี่ยมชมห้องเรียนสีขาวในโครงการสถานศึกษาสีขาวของชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ พวกเราชั้นประถมศึกษาปีหกทับหนึ่ง มีคติพจน์ว่า เรียนดี กิจกรรมเด่น ไม่เน้นอบายมุข
ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านเข้าเยี่ยมชมห้องเรียนสีขาวในโครงการสถานศึกษาสีขาวของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง
ขอเรียนเชิญค่ะ
Seize the responsibility. Encourage volunteer. And meeting in and meeting on and flowers the mountain high, the river side, the air I fly.
คติพจน์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองคือ
เติมพลังชีวิต คิดอย่างสร้างสรรค์ รู้ทันยาเสพติด Thank you for your attention. บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ